ยก nadech ความหวังหมู่บ้าน หลังส่งเม้นต์นี้ถึงหมาก ปริญ เป็นคอมเมนต์ที่โดนใจสาวๆทั้งประเทศจริงๆ เมื่อณเดชน์ คูกิมิยะ เข้าไปส่งคอมเมนต์แซวภาพเซ็กซี่ของเพื่อนซี้หมาก ปริญ ที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆด้วยการปลดกระดุมเสื้อสามเม็ดโชว์แผงอกแน่น ว่ามีแบบแหวกกระดุมล่างไหม ซึ่งหนุ่มหมากก็ได้ตอบกลับทันทีว่า เดี๋ยวส่งให้ดูห้ามส่งต่อนะ งานนี้สาวๆชาวเน็ตกรี๊ดกราดชอบอกชอบใจกันใหญ่ พร้อมกระแสหนุ่ม nadech ยกเป็นความหวังของหมู่บ้าน ได้รูปมาเมื่อไหร่ อย่าลืมลงไอจีแชร์ให้ดูกันบ้าง